สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนานาจะมาพาดูผักตำลึงของเราค่ะ อ้าว นี่คือผักตำลึงของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นผักตำลึงเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใช้มือหักก็ได้ค่ะ วันนี้เราใช้ไข่สามฟองค่ะ โอ้ย เดี๋ยวเราใส่ไข่อีกฟองหนึ่งค่ะ
ทำไมคะ
คนเยอะค่ะ ต่อไปใส่ผักผักตำลึงค่ะ ยังกำลังนก ใส่น้ำปลาค่ะ
ไหนว่าสิ
ใส่มะนาวค่ะ ถ้ามันหล่นลงไปอะ
เอามาหล่นลงไปก็ กินเปลือกมะนาวล่ะค่ะ
อ้า อ้า ให้ด้านนี้ร้อนบ้าง
ใช่
อ้ามันขาด เราจะกินอันที่ดิบไม่ได้นะพ่อ
หอมมากเลย เก่งจังเลยอ่ะ
ต่อไปหนูจะเป็นมาสเตอร์เชฟค่ะ Thank you for watching.